ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงถึงกับไปไม่เป็นเขาไม่นึกเลยว่าหวังเจียนเทียนจะคิดว่าเขาเป็นทายาทของเทพบรรพกาลท้าพิภพเสียอย่างนั้น แน่ละว่าเขาคือเทพบรรพกาลท้าพิภพแล้วจะเป็นลูกหลานของตนเองไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตามฮังเจียนเทียนไม่ใช่คนเดียวที่เชื่อเช่นนั้นเพราะฮวาเซียงเว่ที่ยืนอยู่ข้างกายเฉินเซี่ยงก็เชื่ออย่างเดียวกับฮังเจียนเทียน เฉินเซี่ยงสามารถควบคุมกระจกเทพหกวิถีพร้อมกับสยบมหาจิตวิญญาณมังกรและที่สำคัญเขามีความรอบรู้เกี่ยวกับการบ่มเพาะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความสามารถอันน่าเหลือเชื่อและสิ่งเดียวที่จะสามารถอธิบายเกี่ยวกับความสามารถของเฉินเซี่ยงได้ก็คือเขาเป็นลูกหลานแห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพ ข้าไม่ใช่ลูกหลานของเทพบรรพกาลท้าพิภพเพราะข้าคือเทพบรรพกาลท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นข้าจะเป็นลูกหลานตัวเองได้อย่างไรเล่า ฮ่าฮ่าท่านไม่จำเป็นต้องโกหกพวกเราแล้ว กล่าวจบฮังเจียนเทียนก็คุกเข่าลงกับพื้นและก้มคำนับเฉินเซี่ยงด้วยความเคารพ เทพบุตรท้าพิภพนับแต่นี้เป็นต้นไปฮังเจียนเทียนผู้นี้จะเป็นใต้บัญชาที่ซื่อสัตย์ของท่าน ฮังเจียนเทียนกล่าวน้ำเสียงขึงขัง เฉินเซี่ยงตะลึงงันกับท่าทีของฮังเจียนเทียนและในขณะเดียวกันฮวาเซียงเว่ก็คุกเข่าพร้อมก้มคำนับให้กับเขาเช่นกันฮวาเซียงเว่ทำความเคารพเทพบุตรท้าพิภพฮวาเซียงเว่กล่าวอย่างนอบน้อม พวกท่านเลยเถิดไปกันใหญ่แล้ว เฉินเซี่ยงรู้สึกหดหู่เป็นอย่างมากชั่วขณะนั้นเขาตั้งคำถามกับตนเองว่าลักษณะของเขาดูไม่เข้าเขากับเทพบรรพกาลท้าพิภพเลยหรือไร แน่ละว่ามันเป็นเพราะรูปลักษณ์ของเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มหน้าละอ่อนขณะที่ผู้คนทั่วทั้งวัฏจักรต่างจินตนาการว่าเทพ บรรพกาลท้าพิภพสมควรเป็นชายกลางคนหรือชายชราผู้น่าเกรงขามฮวาเซียงเว่และฮังเจียนเทียนหันไปมองหน้ากันอยู่ครู่ครั้นจึงลุกยืนตามเดิม ท่านเป็นอาจารย์ของข้าเฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้ม จะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป นายน้อยเฉินเรื่องที่ท่านคือเทพบุตรท้าพิภพจะต้องปกปิดเป็นความลับ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้ ฮังเจียนเทียนกล่าวอย่างจริงจัง ฮังเจียนเทียนหันมองไปยังฮวาเซียงเว่จักรพรรดิเซียงเว่หากเจ้ายินยอมเป็นคนรักคนที่สามของเขาก็หมายความว่าเจ้ารู้อยู่ก่อนแล้วว่าเขาคือเทพบุตรท้าพิภพ ฉะนั้นเจ้าสมควรรู้ว่าหากตัวตนของเขาเป็นที่เปิดเผยผลพวงที่ตามมาจะร้ายแรงเพียงใดฮวาเซียงเว่พยักหน้าอย่างจริงจังเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็พึมพำในใจว่าเอาวะเทพบุตรท้าพิภพก็เทพบุตรท้าพิภพ เขารู้สึกว่าการเป็นเทพบุตรท้าก็มีข้อดีเพราะอย่างน้อยเขาจะสามารถล่อลวงฮวาเซียงเว่ได้ง่ายดาย นายน้อยเฉินหากท่านมีสิ่งใดต้องการให้ข้าช่วยเหลือก็สามารถสั่งการได้ทันทีข้ายินดีช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ ฮังเจียนเทียนกล่าวด้วยสีหน้าสุขุมทว่าในใจเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าน้อยคนจะมีวาสนาได้พบเจอกับเทพบุตรท้าพิภพตัวเป็นๆและเขาคือหนึ่งในนั้น ฮังเจียนเทียนเชื่อมาตลอดว่านอกเหนือจากเทพบรรพกาลท้าพิภพก็จะไม่มีผู้ใดสามารถควบคุมอุปกรณ์แห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพทว่าปัจจุบันยังมีอีกหนึ่งคนที่สามารถควบคุมอุปกรณ์แห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพได้ดังนั้นเขาจึงเชื่อมั่นว่าเฉินเซี่ยงคือทายาทแห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพโดยปราศจากความแคลงใจ เห็นท่าทีขึงขังของฮังเจียนเทียนเฉินเซี่ยงก็นึกสงสัยว่าทำไมฮังเจียนเทียนจึงเทิดทูนเทพบรรพกาลท้าพิภพถึงเพียงนี้ ตาเท่าหวังอันที่จริงเมืองซิงหัวอยู่ในการควบคุมของข้าองค์ชายสามประมุขดาวอัคคีเจ้าเมืองซิงหัวและขุนนางโหซิงเหียนทั้งหมดล้วนเป็นคนของข้าเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไรก็ตามการมาของท่านสร้างความแตกตื่นแก่ผู้คนในเมืองซิงหัวส่งผลให้แผนงานของข้าต้องสะดุดชะงัก ฮังเจียนเทียนสะดุ้งเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็กล่าวขึ้นว่านายน้อยเฉินข้ารับประกันได้ว่าเมืองซิงหัวไม่มีภัยพิบัติข้ามาที่นี่เพราะติดตามกระจกเทพหกวิธีจากการเสี่ยงทาย เมื่อครู่ท่านบอกว่ามาที่นี่เพราะตามหาข้าที่เป็นลูกศิษย์ไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงมองค้อน ฮังเจียนเทียนยิ้มแห้งแต่ไม่กล่าวอะไร เอาเถอะปัจจุบันจิตวิญญาณดาบอยู่ในครอบครองของรัชทายาทจักรวรรดิเหียนท่านช่วยข้าตรวจสอบความเคลื่อนไหวขององค์ชายรัชทายาทก็แล้วกัน เฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิก่อนอื่นท่านต้องประกาศคำทำนายว่าในอนาคตนิกายดาวอัคคีและเมืองซิงหัวจะมีความยิ่งใหญ่อย่างไร้ขอบเขต สบายมากเรื่องนี้ถือเป็นงานถนัดของข้า ฮังเจียนเทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าไม่เคยทำพลาดหรือล้มเหลวนายน้อยเฉินมั่นใจได้ จู่ๆเฉินเซี่ยงก็รู้สึกใจหล่นเพราะในอดีตฮังเจียนเทียนมักทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันและหากไม่จวนตัวจริงๆข้าจะไม่คิดพึ่งพาหรือฝากความหวังไว้กับท่านอาจารย์ผู้นี้ ปรมาจารย์หวังข้ามีเรื่องอยากจะร้องขอกับท่าน หากท่านไม่ติดขัดข้าต้องการหยิบยืมเข็มทิศหยานเทียนไปใช้งานข้ารับรองว่าจะรีบส่งคืนหลังจากใช้งานเสร็จสิ้นฮวาเซียงเว่กล่าว เข็มทิศหยานเทียนสิ่งนั้นคืออะไรหรือ เฉินเซี่ยงค่อนข้างอยากรู้เห็นเพราะดูเหมือนฮวาเซียงเว่ต้องการสิ่งนั้นเป็นอย่างมาก เข็มทิศหยานเทียนไม่ใช่สมบัติพลังที่ล้ำเลิศอย่างไรนักหลักการทำงานคือการใช้สำรวจสายแร่และพื้นที่เพาะปลูกสมุนไพรหวังเจียนเทียนกล่าวพร้อมกับควักแผ่นจานสีทองยื่นส่งให้ฮวาเซียงเว่จักรพรรดิเซียงเว่ข้ามอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าข้ายังมีอีกมากมาย ขอบคุณปรมาจารย์หวังที่เอื้อเฟื้อรับรองว่าพวกเราดินแดนร้อยบุปผาจะตอบแทนท่านฮวาเซียงเว่กล่าวขอบคุณในทันที ไม่จำเป็นต้องขอบคุณให้ถือซะว่ามันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับภรรยาในอนาคตของนายน้อยเฉินหวังเจียนเทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงพยักหน้าอย่างพึงพอใจทางด้านฮวาเซียงเว่ไม่ได้กล่าวทักท้วงแต่อย่างใด ฮวาเซียงเว่คิดว่าเฉินเซี่ยงเป็นชายหนุ่มที่โดดเด่นทั้งหน้าตาและความสามารถจึงเหมาะสมที่จะเป็นสามีของนางโดยไม่ต้องพูดถึงสถานะเทพบุตรท้าพิภพเสียด้วยซ้ำตาเท่าหวังพวกเราต้องกลับก่อนอย่างไรแล้วท่านอย่าลืมกระจายคำทำนายให้ข้าด้วย เฉินเซี่ยงจูงมือฮวาเซียงเว่ขึ้นไปยืนบนกระจกเทพหกวิถี กล่าวจบกระจกเทพหกวิถีจึงประตูแสงจ้าก่อนจะหายลับไปต่อหน้าต่อตาของฮังเจียนเทียน สุดยอดโดดปัจจุบันข้าคือผู้ติดตามของเทพบุตรท้าพิภพหากในอนาคตเจ้าวิหารคิดจะกดขี่ข้าอีกข้าจะให้นายน้อยเฉินสั่งสอนให้หลาบจำฮังเจียนเทียนกล่าวอย่างตื่นเต้นฮ่าฮ่าเห็นทีว่าข้าต้องกอดแข้งขาเขาไว้แน่นๆหลังจากนั้นฮังเจียนเทียนได้เดินออกไปยังห้องโถงก่อนจะประกาศคำทำนายเกี่ยวกับนิกายดาวอัคคีและเมืองซิงหัวพร้อมสั่งให้ผู้คนที่มารอพบเขาช่วยกันแพร่กระจายคำทำนายนี้ เฉินเซี่ยงกลับมาส่งฮวาเซียงเว่ที่สำนักร้อยบุปผาระหว่างทางเขาสังเกตได้ว่าฮวาเซียงเว่วางตัวอย่างสุภาพและค่อนข้างสงบเสงี่ยม เฉินเซี่ยงยื่นมือลูบแก้มของนางก่อนจะกล่าวขึ้นว่าพี่สาวเซียงเยว่าอันที่จริงข้าไม่ใช่ทายาทของเทพบรรพกาลท้าพิภพข้าแค่หลอกท่านอาจารย์ก็เท่านั้นท่านไม่จำเป็นต้องกลัวเกรงข้าพวกเราสามารถหยอกล้อกันได้เหมือนแต่ก่อน ข้ามั่นใจอย่างที่สุดว่าท่านคือเทพบุตรท้าพิภพฮวาเซียงเว่กล่าวนายน้อยเฉินทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้ข้ารับรู้ตั้งแต่เนิ่นๆเฉินเซี่ยงไม่รู้จะพูดอย่างไรกับนางแล้วแล้วทำไมข้าต้องบอกเรื่องนี้ให้ท่านรับรู้ตั้งแต่เนิ่นๆก็เพราะข้าจะได้ปฏิบัติต่อท่านให้ดีกว่านี้ฮวาเซียงเว่ยิ้มหวาน เฉินเซี่ยงพลันใส่ยะยิ้มเรื่องนั้นช่างมันเถอะยามนี้ข้าอยากรู้ว่าทำไมท่านถึงต้องการเข็มทิศยานเทียนฮวาเซียงเว่พยักหน้าพร้อมกับนำเข็มทิศหานเทียนออกมาพวกเราดินแดนร้อยบุปผาจำเป็นต้องใช้งานสิ่งนี้ดินแดนร้อยบุปผามีสายแร่แต่สายแร่สามารถยกย้ายตำแหน่งได้ ก่อนหน้านี้พวกท่านเคยพูดคุยกับฮังเจียนเทียนเพื่อขอหยิบยืมหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม พวกเราพยายามแล้วแต่เขาไม่เคยให้พวกเราหยิบยืม ใครจะคิดกันล่ะว่าบทจะได้รับก็ได้รับมาอย่างง่ายดายเสียอย่างนั้นฮวาเซียงเวสยยิ้มพริ้มพรายทั้งหมดเป็นเพราะท่านเทพบุตรท้าพิภพมิฉะนั้นเขาจะไม่มีทางมอบมันให้กับข้า เฉินเซี่ยงรับเข็มทิศหยานเทียนมาตรวจสอบและเมื่อปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เขาก็สามารถระบุได้ทันทีว่าอุปกรณ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่ฮังเจียนเทียนสามารถกลั่นสร้างได้ด้วยตนเอง โปรดระวังด้วยฮวาเซียงเว่กล่าวนางกังวลว่าเข็มทิศหยานเทียนจะได้รับความเสียหาย เข็มทิศหยานเทียนมีความสำคัญต่อดินแดนร้อยบุปผา ดังนั้นนางจึงระมัดระวังเป็นพิเศษ ตาเท่าหวังบอกว่าเขามีเข็มทิศหยานเทียนอยู่มากมายหากมันเจ๊งข้าจะเอ่ยกับเขาให้เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่ได้กังวลแต่อย่างใด แม้ปรมาจารย์หวังจะมีอยู่มากมายแต่พวกเราไม่ควรทำให้เสียหายไปเปล่าๆฮวาเซียงเว่กล่าว เฉินเซี่ยงไม่คิดจะถกเถียงกับนางเขาตรวจสอบด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ต่อไปจนกระทั่งค้นพบแง่มุมที่มีความผิดปกติ ความผิดปกติที่เขาค้นพบก็คืออำนาจพลังชนิดพิเศษภายในแผ่นจานและเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่กฎพลังที่อยู่ในมหาดินแดนทั้ง10ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีความคุ้นเคยกับกฎพลังในมหาดินแดนทั้ง10ดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าอำนาจพลังภายในแผ่นจานเข็มทิศยานเทียนไม่ใช่กฎพลังในมหาดินแดนทั้ง10แง่มุมนี้ทำให้เฉินเซี่ยงสันนิษฐานว่าเข็มทิศหยานเทียนนี้อาจถูกกลั่นสร้างจากบุคคลอื่นที่อยู่นอกมหาดินแดนทั้ง10หรือไม่หังเจียนเทียนก็ได้รับวัสดุพลังที่มาจากนอกมหาดินแดนทั้ง10เข็มทิศยานเทียนเป็นอุปกรณ์ที่มีความพิเศษเห็นทีว่าข้าจะต้องสอบถามตาเฒ่าหังเกี่ยวกับที่มาของมันเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับส่งเข็มทิศยานเทียนคืนให้ฮวาเซียงเว่ฮวาเซียงเว่รับมาถือไว้อย่างระมัดระวังเห็นได้ชัดว่านางหวงแหนสิ่งนี้เป็นอย่างมาก นายน้อยเฉินหากไม่ได้ท่าน พวกเราจะไม่มีทางได้รับเข็มทิศยานเทียนอย่างแน่นอน พวกเราดินแดนร้อยบุปผาขอขอบคุณจากใจจริงฮวาเซียงเว่กล่าวอย่างสุภาพก่อนจะยิ้มหวานให้กับเฉินเซี่ยงข้าไม่นึกเลยว่าเทพบุตรท้าพิภพจะมาสนิทสนมกับพวกเรา เฉินเซี่ยงยื่นมือลูบสัมผัสใบหน้าของนางเขากล่าวด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายว่าถ้าเช่นนั้นท่านจะตอบแทนข้าอย่างไรหรือ ใครจะเชื่อว่าทายาทเทพบรรพกาลท้าพิภพจะเป็นคนพาลเยี่ยงนี้ฮวาเซียงเว่แลบลิ้นแล้วจึงหันหลังเดินจากไปยามนี้นางต้องการติดต่อไปยังดินแดนร้อยบุปผาเพื่อแจ้งว่าได้รับเข็มทิศยานเทียนมาแล้ว เฉินเซี่ยงนำหีบสมุนไพรพันปีออกมาวางไว้ในห้องโถงพร้อมกับทิ้งจดหมายใจความระบุให้ฮวาเซียงเว่กลั่นปรุงสมุนไพรเหล่านี้เป็นเม็ดยาหลังจากนั้นเขาก็เดินทางกลับไปที่นิกายดาวอัคคี เมื่อให้สาวกนิกายดาวอัคคีรู้สึกคุ้นเคยกับตัวตนของเขา ด้วยการที่เฉินเซี่ยงมีใบหน้าหล่อเหลาและเขามักปรากฏตัวพร้อมกับอาวุโสผางจึงทำให้สาวกนิกายดาวอัคคีมีความประทับใจและจดจำเขาได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงไม่ได้พบปะกับไปสู้หลินยู่หยาและเย่ฮวาฮวาบ่อยนักเพราะเขาเกรงว่าการแสดงความสนิทสนมกับหญิงสาวทั้งสามจะทำให้สาวกหญิงสาวคนอื่นๆรู้สึกริษยาชิงชังในตัวพวกนางจนเกิดเป็นความร้าวฉานในบรรดาสาวกไปในที่สุด ฉะนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงมักใช้เวลาอยู่กับเกายี่และหลินลู่หู เกายี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหลินลู่หู ดังนั้นทั้งสองจึงมีความสนิทสนมและมักไปไหนมาไหนด้วยกันขณะที่หลินนางลมหยามักชักชวนไปสู้และเย่ฮวามาพูดคุยเล่นกับทั้งสองเป็นครั้งคราว เกี่ยวกับแผนการควบคุมเมืองของเฉินเซี่ยงไปสู้ไม่ได้รับรู้อย่างลึกซึ้งเนื่องจากไปหยานชิงท่านพ่อของนางไม่ได้พูดอะไรมากนัก ปัจจุบันนางยังไม่รู้ว่าเจ้าจิงจนและประมุขนิกายดาวอัคคีเป็นผู้ติดตามของเฉินเซี่ยง นางรู้เพียงแค่ว่าองค์ชายสามไม่ได้เพ่งเล็งมาที่นางเหมือนแต่ก่อน อีกทั้งยังค่อนข้างสนิทสนมกับท่านพ่อของนาง อย่างไรก็ตามไปสู้รู้ว่าเฉินเซี่ยงคือผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาพรสวรรค์สูงแต่นางไม่คิดจะเปิดเผยเรื่องนี้กับใคร การประลองที่นิกายดาวอัคคีจะจัดขึ้นมีกำหนดการเป็นอีก8วันข้างหน้าในช่วงนี้ฮังเจียนเทียนได้แพร่กระจายคำทำนายของเขาทำให้เมืองซิงหัวกลายเป็นที่เลื่องลือและมีผู้คนหลั่งไหลกันมาที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆด้วยชื่อเสียงของปรมาจารย์ฮังที่หลายคนเลื่องลือประกอบความสามารถในการกูเรื่องเหลวไหลก็ทำให้เป้าหมายของเฉินเซี่ยงบรรลุได้ไม่ยากเย็น หลังจากประมุขนิกายดาวอัคคีและคนอื่นๆได้ยินเกี่ยวกับคำทำนายของฮังเจียนเทียนพวกเขาต่างก็รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับคำทำนายนั้นแต่เมื่อเฉินเซี่ยงนัดพวกเขาเข้าประชุมพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงคือตัวการที่อยู่เบื้องหลังคำทำนายนั้น สิ่งนี้ทำให้พวกเขาประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้ปรมาจารย์หวังช่วยประกาศคำทำนายเท็จเช่นนี้ได้ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงรู้แล้วว่าฮังเจียนเทียนเป็นบุคคลที่โด่งดังและได้รับความนิยมจากผู้นำกลุ่มธุรกิจเนื่องจากเขาสามารถเสี่ยงทายเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภให้คนเหล่านั้นได้ท้ายที่สุดผู้นำกลุ่มอำนาจหรือกลุ่มธุรกิจจึงปฏิบัติต่อฮังเจียนเทียนอย่างให้ความเคารพนับถือ ในยามเช้าวันถัดมาเกายี่และหลินลู่หูออกมาทำการฝึกฝนอยู่ที่ลานกว้าง เกายี่เป็นคนที่มีความหมั่นเพียรโดยทำการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง ส่วนทางด้านหลินลู่หูค่อนข้างเกียจคร้านเขามักนั่งทานขนมอยู่ไม่ไกลพลางชะเง้อมองสาวก็หญิงสาวที่เดินผ่านไปผ่านมา เฉินเซี่ยงส่ายหัวอย่างระอาเขาเดินไปด้านหลังหลินลู่หูอย่างเงียบๆก่อนจะใช้เท้าเตะก้นพี่ชายหลินหากท่านเกียจคร้านขนาดนี้ข้าแนะนำให้ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นหลินลู่จู้จะดีกว่า พี่ใหญ่เฉินอันที่จริงข้าค้นพบวิธีของข้าแล้วปัจจุบันข้ากำลังเฝ้าคุมน้องชายเกายี่เหมือนกับที่อาวุโสผางเฝ้าคุมการฝึกฝนของเจ้าฮ่าฮ่าแน่ล่ะว่าอาวุโสผางคือแบบอย่างที่ข้ายึดถือหลินลู่หูกล่าวด้วยรอยยิ้ม พี่ใหญ่เฉินข้าเพิ่งได้ข่าวว่ามีหอนางโลมเปิดใหม่สาวๆที่นั่นให้การปรนนิบัติเป็นอย่างดีว่ากันว่าที่นั่นถือเป็นหอนางโลมที่ดีที่สุดของเมืองแล้ว หลินลู่หูแสยะยิ้มร้ายๆคืนนี้เจ้าว่างหรือไม่ ข้าจะเป็นเจ้าภาพแช่เท้าให้เจ้าเอง พี่ใหญ่เฉินที่นั่นเป็นสถานที่อโคจร เกายี่ที่อยู่ไม่ไกลตะโกนขัดพี่ชายลู่หูหากท่านชักชวนพี่ใหญ่เฉินอีกครั้งข้าจะบอกให้พี่สาวเสี่ยวหยารับรู้ ข้าพูดล้อเล่นเท่านั้นแต่เจ้าอย่าบอกเรื่องนี้กับเสี่ยวหยาเชียวหลินลู่หูกล่าวปนหัวเราะ จากนั้นเขาก็หันมาขยิบตาให้กับเฉินเซี่ยง ทุกคนกำลังคุยอะไรกันอยู่หรือ ท่าทางดูสนุกสนานเชียวเสียงของหลินยู่หยาดังมาแต่ไกลหลินลู่หูถึงกับสะดุ้งเล็กน้อย ทั้งสามหันไปตามเสียงก็พบว่าหลินยู่หยานกำลังเดินตรงเข้ามา ปัจจุบันนางแต่งกายโดยมีชุดเกราะสวมทับไว้บางส่วน เสี่ยวหยาเจ้ากำลังจะที่ใดหรือ ทำไมถึงต้องสวมใส่ชุดเกราะแบบนั้นด้วย หลินลู่หูกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม หลินยู่หยากล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าพี่ใหญ่เฉินข้ากำลังจะออกไปข้างนอกเมืองท่านสนใจจะไปด้วยกันหรือไม่ เสี่ยวหยาพี่ชายเจ้านั่งหัวโดอยู่ตรงนี้ไฉนเจ้าถึงไม่ชักชวนข้าบ้าง หลินลู่หูเร่งกล่าว เพราะสถานที่นั้นไม่เหมาะกับเจ้ายังไงเล่า หลินยู่หยาแค่นเสียงชิงชังคนเกียจคร้านอย่างเจ้าเหมาะกับสถานที่แช่เท้าเท่านั้น หลินลู่หูถึงกับสะอึกกล่าวอะไรไม่ออกและเมื่อเขาหันมองไปยังเกายี่อีกฝ่ายก็ยักไหล่แต่ไม่กล่าวอะไร พวกท่านมีเรื่องกับใครหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาสังเกตจากการแต่งกายของนาง พวกเราถูกสาวกนิกายใต้เซียนยั่วยุสาวกเหล่านั้นไม่พอใจที่พี่สาวไปเข้าร่วมนิกายดาวอัคคีหลินยู่หยากล่าวพวกเรากำลังจะไปที่สนามประลองนอกเมืองพี่ใหญ่เฉินสนใจจะรับชมความบันเทิงหรือไม่ ต้องบอกเลยว่าพี่สาวไปแข็งแกร่งมาก นางไม่หวั่นหวั่นต่อคำท้าทายของฝ่ายตรงข้าม แน่นอนเฉินเซี่ยงพยักหน้าพวกเราไปกันเถอะ เดิมทีไปสู้เป็นสาวกหญิงสาวที่โดดเด่นของนิกายใต้เซียนดังนั้นการเข้าร่วมนิกายดาวอัคคีของนางจึงสร้างความไม่พอใจต่อสาวกนิกายใต้เซียน พี่ใหญ่เฉินข้ารับรองว่าท่านจะได้รับชมการต่อสู้อันน่าตื่นตา หลินยู่หยากล่าวด้วยรอยยิ้มราชโอรสแห่งอาณาจักรเทียนเหิงก็อยู่ที่นั่นชายคนนี้หยิ่งผยองยิ่งนักก่อนหน้านี้มันท้าทายพี่ชายหวูชิงในการประลองและเป็นฝ่ายเอาชนะโดยที่พี่ชายหวูชิงได้รับบาดเจ็บ เฉินเซี่ยงเคยได้ยินเกี่ยวกับราชโอรสอาณาจักรเทียนเหิงมาบ้างแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แปลกใจหากว่าราชโอรสผู้นี้จะเอาชนะเย่อหวูชิงได้ ปัจจุบันเมืองซิงหัวเต็มไปด้วยรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นจากเมืองอื่นๆและอาณาจักรต่างๆจึงเป็นเรื่องปกติที่จะมีประเด็นพิพาทและทำการประลองกันนอกรอบ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ